บ้านชั้นเดียว รูปทรงตัวยูหลังคาปั้นหยา รูปแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ แบบบ้าน P หนึ่งห้าสองสอง บ้านรูปทรงตัวยูร่วมสมัยยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสี่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง สองล้านหนึ่งแสนบาท ภาพรวมภายนอกของบ้านหลังนี้ครับ ถ้าเรายืนหน้าบ้านแล้วมองเข้าไปก็จะเห็นว่าการจัดแปลนตัวบ้านแบ่งเป็นรูปทรงตัวยูครับ การตกแต่งภายนอกของบ้านหลังนี้เป็นการตกแต่งแบบปั้นหยาร่วมสมัยครับ ใช้หลังคาแบบแผ่นเรียบ ซี แพ็ค โบเนีย หน้าบ้านมีการติดหินกาบ และมีการเพิ่มปีกนกคอนกรีตบริเวณขอบของตัวบ้านภายนอก ให้ความโฉบเฉี่ยวโมเดิร์นทันสมัยในปี สองพันยี่สิบสี่ ประกอบกับหน้าต่างของตัวบ้านทั้งหมด เน้นเป็นกระจกสีใสเขียวอลูมิเนียมสีดำตัดกับโทนสีธรรมชาติสีน้ำตาลออกเทาๆ ให้ความทันสมัยในปี สองพันยี่สิบสี่ การจัดแปลนของบ้านหลังนี้ครับ ภายในแบ่งเป็นห้องนอนเล็ก สอง ห้อง ห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องครับ มีห้องครัวพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับรับประทานอาหาร และห้องรับแขกครับ และบริเวณที่จอดรถสำหรับคนในบ้าน หนึ่ง คันครับ และที่สำคัญเลยถ้าคุณดูจากแปลนบ้านหลังนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามีทางเดินสำหรับมาที่จอดรถครับ ถ้าเราจอดรถแล้วนะครับ เราสามารถเดินเข้าตัวบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกแล้วจะเปียกครับ หากคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านในงบสร้าง สอง ล้านกว่าๆและต้องใช้สินเชื่อธนาคารจะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ และถ้ากำลังหาแบบบ้านอยากได้แบบบ้านไปสร้างบ้านสวยๆของคุณ ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาหาช่างหนึ่งได้เลยนะครับ